โอเคจ้าพอ อ๋อไม่มีใครถามไม่มีใครถาม พูดถึงงานวันนี้ ที่เงียบอยู่คือไม่มีใครถาม ใครถาม
โอเคค่ะอยากให้พูดถึงเรื่องราวของซีรีส์เรื่องนี้สักนิดนึงอะค่ะ
เอาใคร
เป็นเรื่องราวเกี่ยวกับอะไร
อะไร
วันนี้ถ่ายทำจากอะไรแล้ว
ก็ผมเป็นไปถึงซีรีส์เกี่ยวกับอะไร
ใช่ไหมคะโอเคค่ะ สวัสดีค่ะ พวกเราทีมจังหวะจะรัก Second Chance The Series นะคะ ค่ะตอนนี้นะคะพวกเราก็ถ่ายทำกันเป็นที่เรียบร้อยแล้วกำลังจะ on air เร็วๆนี้แล้วด้วยค่ะ แล้วก็สำหรับเรื่องนี้นะคะ ก็จะเกี่ยวกับการบูลลี่ของเพื่อนๆในโรงเรียนค่ะ
ก็คือเหมือนมันจะเล่าเกี่ยวกับความรักของคนสามคู่เนาะซึ่งแต่ละคนเนี่ยก็จะมีเขาเรียกว่ามีปมเกี่ยวกับด้านความรักอะครับแล้วก็ เป็นเรื่องราวที่เกิดขึ้นในโรงเรียนมัธยมครับชั้นมัธยมปลายนะก็จะมีเรื่องการบูลลี่การทำร้ายร่างกายด้วย แล้วก็เกี่ยวกับ ปมปัญหาครอบครัวด้วย มันก็จะเล่าในมุมนี้ซะมากกว่าแบบเกี่ยวกับคนที่กลัวความรักอะครับเจอปัญหาเกี่ยวกับความรักมาก็เลยปิดกั้นตัวเอง ซึ่ง มันจะแก้ปมนี้ได้ยังไงก็ต้องไปรอดูกันในซีรีส์อีกทีใช่ครับ
ด้วย mood and tone ของซีรีส์แล้วอะค่ะมีความน่าสนใจยังไงบ้างคะเพราะตอนนี้คือซีรีส์ในท้องตลาดว่าเราก็ค่อนข้าง เยอะพอสมควรการแข่งขันค่อนข้างสูงนะคะ
อันนี้เราให้ผู้กำกับเป็นคนแบบ present เลยดีกว่าค่ะ
ได้ครับก็
อ่า
พี่รันเห็นไหม
เห็น
โอเคครับ3 2 1นะครับก็สำหรับ Mood and Tone สำหรับซีรีส์เรื่องนี้นะครับก็รับรองได้ว่าเราขายความอบอุ่นเลยครับเราเน้นความแบบเป็นธรรมชาติให้ได้มากที่สุด เพราะว่าเราดูว่าเฮ้ยซีรีส์บ้านเราเยอะมากนะครับแล้วก็จุดขายของเรื่องนี้แน่นอนเลยคือเป็นเราไปให้สุดในทุกทาง เรามีดราม่าเรามีแอคชั่นนะครับเรามีโรแมนติก รับรองได้ว่านักแสดงของเราทั้ง 6 คู่หลักเนี่ยไม่ทำให้ทุกคนผิดหวังแน่นอนครับแล้วก็เรานอกจากที่เราจะเป็นซีรีส์เพื่อทำให้ทุกคนมีความสนุกเฮฮารู้สึกดีมีความสุขแล้วเนี่ยเรายังเป็นซีรีส์ที่ผลักดันความเท่าเทียมต่างๆนะครับเพื่อ ทำให้ซีรีส์เนี่ยมันไปได้ไกลมากขึ้นนะครับผมประมาณนี้
คืออยากให้ คนหลาย ๆ ประเทศได้ดูได้ด้วยค่ะ แล้วก็อยากให้แสดงเห็นถึงแบบความรักในมุมต่างๆ ไม่ว่าจะเป็นเพศไหนก็ตาม สามารถแบบมีความรักได้เหมือนกันค่ะ
ยังคงเน้นความฟินของคู่วาย
ใช่ค่ะ
ใช่ไหม
ใช่ครับก็มันก็จะมีหลากหลายครับ ก็จะมีดราม่าร้องไห้ แล้วก็จะมีแบบว่าฉากให้แฟนๆเนี่ยรอติดตามกันได้เลยครับผม
ในส่วนของด้านนักแสดงหลักๆในเรื่องเนี่ยค่ะมีใครรับบทเป็นอะไรบ้างคะ
ให้แนะนำตัวเลยนะครับ
เอาเป็นคู่ก็ได้ค่ะ
ได้
ได้ค่ะ
ก็เริ่มที่คู่ผมก่อนแล้วกันนะครับ ผมต๋องนะครับผมรับบทเป็นเปเปอร์นะครับ
กอดผิดคู่แล้วค่ะ
<laughs> เขาต้องกอดผมดิ
อ๋อ
ก็เปเปอร์ก็จะเป็นตัวละครที่เป็นประธานโรงเรียนก็จะมีความเป็น มีคนเป็นคนที่มีความรับผิดชอบครับผมแล้วก็มีวินัยพอสมควรครับก็จะเป็นเพื่อนสนิทกับ คนนี้ใช่
แนะนำตัวเลยค่ะ
สวัสดีครับผมฟุกชินธรรมโรจน์รวีธนากุลนะครับรับบทเป็นท้องฟ้าครับ character ท้องฟ้าเนี่ยจะเป็นคนที่นิ่งๆเงียบๆนะครับเป็นคนที่รักเพื่อนติดเพื่อนแล้วก็เป็นคนที่ต้องการความรักอะไรอย่างนี้ครับ เป็นเพื่อนสนิทกับเปเปอร์แล้วก็คริสครับ
กูเราบ้าง
สวัสดีครับ
สวัสดีครับ สวัสดีครับก็ผมอ่ะจะเริ่มก่อนไหม
พี่เริ่มก่อน
โอเคผมรันนะครับกันทีพบรับบทเป็นเจโน่ครับตัวเจโน่เนี่ยก็จะเป็นรุ่นน้องของ3คนนี้ครับในโรงเรียนแล้วก็จะเป็นเด็กที่ค่อนข้างเก็บกดนิดนึงเพราะว่ามีปม <laughs> มีปมเกี่ยวกับความรักครับเจอความรักที่ไม่ดีมาก่อนก็เลยปิดเหมือนปิดตัวเองครับไม่อยากมีความรักอีกมีความกลัวแต่ว่าก็ได้มาเจอกับคริสที่จะมาแบบแก้ปมนี้ให้ครับผม
ครับสวัสดีครับผมมาวินธนาวินนะครับก็รับบทเป็นคิดครับผม ในเรื่องคิดเนี่ยจะเป็นคนที่กวนๆครับผมขี้เล่นขี้แกล้งมากเลยแต่ว่าเรื่องนี้เนี่ยบอกเลยว่าตัวคิดเนี่ยจะมีเรื่องของดราม่าเข้ามาเกี่ยวข้องด้วยนะครับซึ่งเรื่องนี้ก็เป็นเรื่องแรกของวินด้วยที่เล่นดราม่านะครับบอกเลยว่าสนุกมากครับผมแล้วก็ทุกคนเนี่ยจะต้อง ชอบแน่ๆ ขายก่อนขายก่อน
ครับ
ผม
อีกคู่หนึ่งอีกคู่หนึ่ง
สวัสดีครับ ชื่อเกมนะครับผมรับบทเป็นเนียครับสำหรับตัวเนียนะครับก็จะเป็นคนที่โลกส่วนตัวสูงครับผมแล้วก็เป็นคนรักความสงบไม่ชอบสุงสิงกับใครครับแล้วก็จริงๆจะเป็นคนที่เหมือนไม่ค่อยมั่นใจในตัวเองรวมไปถึงลึกๆแล้วอ่ะจะชอบคิดมากครับก็เลยทำให้แบบมีการเก็บตัวแบบไม่ค่อยเข้าสังคมครับผมส่วนอีกคนหนึ่งก็จะเป็น นายครับผมรับบทเป็นพี่เอ็มครับ ใช่ก็ส่วนตัวพี่เอ็มจะเป็นคน ก็เหมือนเป็นคนไม่ค่อย เรียกว่ายังไงนะไม่ค่อย
เป็นคนอบอุ่นไม่ค่อย
เป็นคนไม่ค่อยพูดแต่ว่าเป็นพี่ที่อบอุ่นมากๆจะคอยแบบเข้ามาดูแล เหมือนเข้ามาคอย take care เราทำให้แบบเกิดเรื่องราวขึ้นครับยังไงก็ต้องติดตามในเรื่องครับผม
สามคู่นี้คู่ไหนที่แบบจะดูฟินดูจิ้นกันสุด
ทุกคู่จริงๆจริงจริงๆสามคู่มันมีความจิ้นความฟินกันคนละสไตล์เลยครับคือ
แต่ละคู่จะมีซีนอารมณ์ทุกๆอารมณ์ในคู่นั้นๆอยู่แล้ว
ใช่แล้วก็แต่ละคู่ก็จะมีเขาเรียกว่ามีเส้นเรื่องที่แตกต่างกันครับเล่าความรักคนละมุมครับผม
ๆแล้วสาวๆเกี่ยวข้องกับ ยังไง
สาวๆแนะนำตัวหน่อยไหม
ค่ะสวัสดีค่ะปังปอนนะคะรับบทเป็นโรสค่ะในเรื่องก็เราสองคนก็เหมือนเป็นตัวแทนสาววายค่ะที่คอย ship คู่นู้นคู่นี้ค่ะ
ค่ะสวัสดีค่ะมินตี้ชุติการค่ะรับบทเป็นเจนิวาจะเป็นพี่สาวของเจโน่เจโน่อยู่ไหนเป็นพี่สาวของเจโน่ค่ะ ใช่ก็จะเป็น character ก็จะเป็นประมาณว่าเป็นคนรักครอบครัวค่ะรักน้องรักเพื่อนแล้วก็ในเรื่องนี้แล้วก็จะมีแบบซีนดราม่าซีนอารมณ์เยอะเราสองคนจะมาทำให้เฮฮามีสีสันมากขึ้นค่ะ
ให้เกิดรอยยิ้มค่ะ
เป็นตัวป่วนให้เป็นตัวช่วยให้ความรักเขาไปได้ดีหรือว่าเป็นตัวป่วน
ก็เป็นตัวชงค่ะเป็นตัวชง
ตัวชงตบมุกปกแปกค่ะ
อีกคนค่ะ
ค่ะก็สวัสดีค่ะพิมนาราค่ะรับบทเป็นเดซี่ค่ะก็ character นะคะก็เป็นเพื่อนกับเจโน่ค่ะ ก็นิสัยของเดซี่นะคะก็จะเป็นคนร่าเริงมั่นใจค่ะแล้วก็รักเพื่อน ส่วนใหญ่ก็คือให้กำลังใจเจโน่
ใช่คอยเชียร์เพื่อนให้มีความรักกับเขาสักทีนึงอะไรอย่างเงี้ยครับคอยอยู่ข้างๆตลอดเวลาเจโน่มีปัญหาด้วยครับ
ค่ะ
แล้วในเรื่องนะคะก็ยังจะมีตัวป่วนอีก3คนเป็นกลุ่ม
วันนี้ส่งตัว
แต่ว่าวันนี้ส่งตัวแทนมา
เป็นกลุ่มตัวป่วน
กลุ่มตัวป่วนของแท้เลยที่ทำให้เรื่องราวต่างๆมันเกิดขึ้น แนะนำตัวเลย
ชื่ออาร์มนะครับเล่นบทเป็นจิมครับแล้วก็จะมีเสือกับอาเธอร์ที่เป็นแก๊ง bad boy คอยป่วน สามคู่นี้ทุกตอนครับผม
ทำให้เกิดปัญหาเนาะเป็นตัวปัญหาในเรื่องนั่นเอง
แก๊งตัวปัญหานั่นเอง
ใช่ครับแล้วก็มีอาจารย์ใหญ่ด้วยที่เข้ามาร่วม
สวัสดีครับสวัสดีครับ
ร่วมสร้างสีสันให้กับ
อันนี้เป็นอาจารย์ใหญ่นะฮะเป็นอาจารย์ใหญ่ที่ต้องบอกว่าบ่นทั้งเรื่องนะฮะจะบ่นยังไงติดตามดูกันนะครับแต่บอกเลยว่าเป็นอาจารย์ใหญ่ที่ค่อนข้างที่จะเคร่งแล้วก็ระเบียบมากๆเลยในเรื่องนะฮะยังไงก็ฝากเรื่องนี้ไว้ด้วยนะครับ
ในส่วนของเรื่องการถ่ายทำนะคะตอนนี้ถ่ายทำไปถึงไหนยังไงหรือว่าถ่ายทำเสร็จแล้ว
ตอนนี้ถ่ายทำเสร็จแล้วครับ
เรียบร้อยแล้วค่ะก็คือเราจะ on air วันที่
29
นี้แล้วค่ะ
ซึ่งวันนี้วันที่ 19 เราจะได้พบกับ trailer ตัวแรกของซีรีส์จังหวะจะรักครับผมทาง LINE TV ครับผม ใช่ครับ
แต่อย่างแบบว่าตอนนี้แบบซีรีส์วายมันค่อนข้างเยอะใช่ไหมคะอย่างของซีรีส์เรามีความคาดหวังมากน้อยแค่ไหนบ้างคะ
ก็อยากให้คน ก็คาดหวังครับก็อยากให้น้องๆได้แบบมีชื่อเสียงเพิ่มขึ้นนะครับแล้วก็อยากให้ซีรีส์เนี่ยมันไปได้ไกลมากกว่าประเทศเรานะครับให้มันไปได้แบบตามแต่ละประเทศที่คนที่เขาไม่ได้อยู่ในวัฒนธรรมแบบนี้เขาก็เข้าใจ เรื่องนี้มากขึ้นอะไรเงี้ยเพราะว่าเรื่องเราเนี่ยจะเน้นเป็นเรื่องความรักแต่เป็นความรักอะที่หลากหลายรูปแบบรักเพื่อนรักแฟนรักครอบครัวแบบนี้ครับก็คาดหวังว่าซีรีส์เรื่องนี้ก็น่าขอให้มันประสบความสำเร็จดังไปทั่วโลกเลยครับ
คนดูได้อะไรจากซีรีส์เรื่องนี้
ได้ความสุขครับอย่างแรกได้ร้องไห้ด้วยครับรับประกัน แล้วก็แบบคือปกติซีรีส์วายเราอาจจะไม่ได้ค่อยพบเจอกับแอคชั่นใช่ไหมครับซึ่งเรื่องนี้เนี่ยเปิดมา EP แรกก็คือต่อยกันทั้ง EP เลยครับ
สุดยอด
เรื่องนี้นะคะก็คือหนูกับน้องจอยเนี่ยค่ะก็แบบว่าตั้งใจทำกันเต็มที่มากเอาความเป็นเหมือนคนรุ่นใหม่เพื่ออยากจะให้เห็นแบบมุมมองใหม่ๆมากขึ้นด้วยค่ะ
ใช่ก็เหมือนซีรีส์เรื่องนี้เราค่อนข้างที่จะเน้นเรื่องความรักเป็นหลักเลยเราแต่ว่ามันเป็นความรักที่เราเหมือนที่บอกเมื่อกี้ที่ผู้กำกับบอกว่าเราพยายามจะนำเสนอหลาย ๆ รูปแบบอะครับโดยที่ไม่ให้มันเขาเรียกว่าให้มันมีความแตกต่างจากซีรีส์วายที่จะขายจิ้นขายฟินอย่างเดียวเราก็ซ่อน message ไว้เยอะพอสมควรในเรื่องครับแบบทั้งเรื่องการบูลลี่ด้วยเนาะเรื่องความเท่าเทียมเรื่อง พูดว่าไงดีเรื่องของความเป็น LGBT อะครับเราก็มีพูดถึงอยู่ในซีรีส์นี้ด้วยครับผมก็อยากให้ทุกคนได้ลองดูกันครับ
ฝากซีรีส์เรื่องนี้เลยค่ะ
ผู้จัด
on เมื่อไหร่
29 มีนาคม
29น้องจอย
ได้ค่ะก็อยากให้ทุกคนรอติดตามซีรีส์เรื่องจังหวะจะรักนะคะ on air วันที่ 29 มีนานี้ รับรองค่ะว่าสนุกแน่นอนค่ะ ติดตามได้เลย ดูได้ทาง LINE TV นะคะ
ทุกวันจันทร์นะคะ ตอน
1 ทุ่ม
1 ทุ่มค่ะ พวกเราก็ทำเต็มที่เนาะแล้วก็อยากจะให้ทุกคนชอบแล้วก็เหมือนฟินไปด้วยกันนะคะ แล้วก็รับรองไม่ผิดหวังแน่นอนค่ะ
ครับผม
เตรียมกระดาษทิชชู่เลยครับ
เตรียมตาครับ
ใช่อย่าชมก่อนดิ
ค่ะ
ครับผม
เห็นไหมเดี๋ยวเราย่อๆไหมเถอะสองสามมาย่อลงนี้ไหม
พี่แอมกด
โอเค
เอามือจับก็ได้
อ่ะ